สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1561 หลังต้วนหลิงเทียนทำให้แหวนเก้าวิญญาณอย่างลี้ลับกับแหวนเก้าวิญญาณหยินลี้ลับผสานหลอมรวมกันกลิ่นอายที่แตกต่างกันราวคนละขั้วของพวกมันก็ผสานกันได้ลงตัวอย่างประหลาดให้ความรู้สึกลี้ลับเหมือนหยินหยางรวมเป็นหนึ่ง ต้วนหลิงเทียนเองก็ตั้งชื่อให้แหวนวงนี้ง่ายๆแหวนเก้าวิญญาณหยินหยาง และเมื่อแหวนเก้าวิญญาณหยินลี้ลับกับแหวนเก้าวิญญาณหยางลี้ลับผสานรวมเข้าด้วยกันมณีทั้งเก้าของแหวนแต่ละวงก็ซ้อนทับกันได้อย่างอัศจรรย์ประหนึ่งเปลือกเกาลัดกับเนื้อเกาลัดอย่างไรอย่างนั้น ทำให้หลังแหวนสองวงหลอมรวมกันแล้วมณีรอบตัวแหวนก็ยังนับได้แค่9เม็ดเหมือนเดิม และเมื่อพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดผสานพับตังถุดไฟของต้วนหลิงเทียนถ่ายทอดลงสู่ตัวแหวนเก้าวิญญาณหยินหยางตัวแหวนก็ปะทุพลังลุกโชนขึ้นมาดั่งเพลิงไฟแถมเพลิงพลังดังกล่าวครึ่งหนึ่งเป็นสีฟ้าครึ่งหนึ่งเป็นสีแดงราวน้ำกับไฟ พัง สองตาต้วนหลิงเทียนฉายแวเยียบเวียนจากนั้นแหวนเก้าวิญญาณหยินหยางก็ปลดปล่อยพลังขุมหนึ่งออกมา พลังที่มันปลดปล่อยออกมาแวบแรกก็ดั่งมวลพลังสีแดงฟ้าหากแต่พริบตาต่อมาก็ควบรวมเป็นกระบี่พลังสอง สีฟ้าแดงอันแผ่กลิ่นอายพลังแหลมคมไร้คู่เปรียบกระบี่ครึ่งฟ้าครึ่งแดงดังกล่าวพุ่งทะยานออกไปอย่างเงียบงันหากแต่สลายสนามพลังโน้มถ่วงที่เคี่ยวกรำมันลงได้อย่างง่ายดายจากนั้นก็เริ่มปะทะเข้ากับคลื่นพลังสั่นสะเทือน เวิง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  เสียงกระบี่กู่ร้องดังขึ้นระงมเป็นกระบี่เพลิงฟ้าแดงปะทะกับคลื่นสั่นสะเทือนอย่างดุดันตัวกระบี่เริ่มสั่นไหวสะเทือนเพลิงพลังสีแดงฟ้ารอบกระบี่ก็วุบวาบไม่หยุดบ้างก็มีสะเก็ดเพลิงทั้งคลื่นพลังแตกตัวออกมา หลังจากชะงักไปครู่หนึ่งในที่สุดคลื่นพลังสั่นสะเทือนก็ไม่อาจหยุดยั้งกระบี่พลังเพลิงฟ้าแดงได้อีกสืบไปและถูกกระบี่พลังดังกล่าวทะลวงทำลายได้อย่างราบคาบ หลังทำลายคลื่นสั่นสะเทือนได้แล้วกระบี่พลังเพลิงฟ้าแดงดังกล่าวก็พุ่งทะยานสืบต่อประหนึ่งมังกรพิโรธเจาะทะลวงผนังคุกที่ล้อมกักต้วนหลิงเทียนได้อย่างง่ายดายพุ่งเข่นฆ่าสังหารไปยังยอดเซียนอมตะที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งดินสามประการอย่างอำมหิต ไม่ พร้อมกันกับที่เสียงร้องโหยหวนด้วยความไม่เต็มใจดังขึ้นยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งดินสามประการ ก็ตกตายภายใต้เงื้อมือต้วนหลิงเทียนอีกคน และคู่ต่อสู้ที่ต้วนหลิงเทียนฆ่าไปคนนี้ก็คือยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎสามประการคนที่สองที่ตกตาย ปง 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 เปรียง ตูม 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 ซัว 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 หลังจากฆ่ายอดเซียนอมตะที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งดินสามประการไปแล้วต้วนหลิงเทียนที่ผ่อนคลายร่างกายเล็กน้อยก็ได้ยินเสียงระเบิดปะทะดังวุ่นวายไปหมดพอทำทีเป็นกวาดตามองไปรอบๆก็เห็นผู้คนหลายร้อยกำลังต่อสู้กันอย่างสิ้นหวัง ด้วยตกอยู่ภายใต้อำนาจของค่ายกลมายาหลอนประสาทเช่นนี้ทุกคนก็ทำได้แค่ต่อสู้กับศัตรูที่ปรากฏตัวขึ้นไม่หยุดหย่อนและมีเพียงจุดจบสองประการเท่านั้น ฆ่าผู้อื่นหรือถูกผู้อื่นฆ่าตาย อย่างไรก็ตามไม่มีใครอยากถูกฆ่าตายเช่นนั้นทุกคนจึงดิ้นรนต่อสู้สุดชีวิต ต้วนหลิงเทียนผู้นี้พอใช้อุปกรณ์อมตะจอมราชันที่หลอมรวมเป็นหนึ่งแล้ว พลังของมันนับว่าเหนือกว่าหลินเฟยหยางกับหลิงเจเวียหวินเสียอีก หากหลินเฟยหยางกับหลิงเจเวียหวินต้องพบเจอมัน น่ากลัวทั้งคู่ต้องตกตายด้วยน้ำมือมันแน่ ห่างออกไปไกลๆ เมื่อเจียงหลานเห็นต้วนหลิงเทียนฆ่ายอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่เข้าใจกฎแห่งดินสามประการไปลูกตามันก็มองจ้องต้วนหลิงเทียนเขม็ง อย่างไรก็ตามที่ต้วนหลิงเทียนมีพลังระดับนี้ได้ล้วนพึ่งพาอุปกรณ์อมตะจอมราชันล้วนๆแม้พรสวรรค์กับความเข้าใจของมันจักดี และสามารถเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งไฟได้สองประการทั้งที่ยังมีอายุไม่ถึง100 ปีแต่หากให้เทียบกับหลิงเจเหวียนและหลิงเฟยหยางแล้วยังนับว่าด้อยกว่า ข้าไม่จำเป็นต้องสนใจอันใดมันอีกรอให้จบเรื่องแล้วค่อยจัดการมันทีหลังก็ยังมิสาย ผู้ที่อาศัยอุปกรณ์อมตะเช่นนี้ไม่อาจเป็นภัยอะไรต่อข้า คิดถึงจุดนี้เจียงหลานก็เลิกสนใจต้วนหลิงเทียนสืบไปและไม่คิดจัดแจงส่งยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดคนไหนมาสู้กับต้วนหลิงเทียนอีกทำให้ต้วนหลิงเทียนว่างงานเป็นการชั่วคราว อย่างไรก็ตามด้านหลิงเจเหวียนกับหลินเฟยหยางนั้นได้ถูกเจียงหลานจัดแจงส่งยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่เข้าใจความลึกซึ้ง3ประการมาเป็นคู่ต่อสู้ตลอดหากแต่ทั้งคู่ก็สามารถเข็นฆ่าศัตรูให้ตกตายกลายเป็นปุ๋ยได้หมด เจียงหลานไม่ได้แปลกใจอะไรที่หลินเฟยหยางเอาชนะศัตรูได้ไม่ยาก แต่หลิงเจเหวียหวินที่สามารถฆ่าศัตรูได้ไม่ยากเหมือนกัน ก็ทำให้มันประหลาดใจอยู่บ้าง นั่นมัน ความลึกซึ้งที่หนุนเสริมการโจมตีอันดับหนึ่งของกฎแห่งความตายเคียวยมทูต เจียงหลานย่อมสังเกตเห็นการลงมือของหลิงเจเหวียหวินได้ไม่ยากที่แท้สาเหตุที่ทำให้หลิงเจเหวียหวินเข็นฆ่าศัตรูได้ง่ายดายไม่ต่างอะไรจากหลินเฟยหางเป็นเพราะหลิงเจเหวียหวินได้ใช้ความลึกซึ้งเคียวยมทูตที่เข้าใจได้บางส่วนแล้วออกมา ถึงแม้หลิงเจียวิวินจะเข้าใจความลึกซึ้งเคียวยมทูตได้แค่บางส่วนแต่ด้วยพลังที่ได้รับบางส่วนนั่นก็ทำให้สามารถเข็นฆ่ายอดเซียนตะขั้นสูงสุดที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎ3ประการได้อย่างง่ายดาย กระทั่งหากเทียบระดับพลังกันแล้วตอนนี้หลิงเจเหวียหวินยังเหนือกว่าหลินเฟยหยางเล็กน้อย ถึงแม้จะเข้าใจความลึกซึ้งจำนวนเท่าๆกันแต่อย่างไรเสียกฎที่หลิงเจเหวียนใช้ก็คือกฎแห่งความตาย1ใน4กฎสูงสุดแถมหลิงเจเหวียนยังเข้าใจความลึกซึ้งเคียวยมทูตที่เอกอุเรื่องการโจมตีของกฎแห่งความตายแล้วแบบนี้ทำให้มีพลังโจมตีแกร่งกล้าเหนือหลินเฟยอย่างชัดเจน หากต้องเลือกคนใดคนหนึ่งหวังว่าหลิงเจียวเหวียนอิวหยอนผู้นั้นจะยินยอมให้ข้าปลุกฝังตราธาตุลงวิญญาณแม้หลินเฟยหยางจะมีความเข้าใจไม่ใช่ชั่วแต่ให้เทียบแล้วยังห่างกับหลิงเจเหวียนอยู่บ้าง เจียงหลานที่มองจ้องหลิงเจเวียหวินกล่าวพึมพำกับตัวเบาๆจากนั้นเจียงหลานก็เริ่มกวาดตามองไปยังเหล่ายอดเซียนตะทั่งรอดชีวิตอยู่ บัดนี้หลงเหลือยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดแค่300กว่าคนเท่านั้นและทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎ3ประการ เรียกว่าพลังพอๆกับหลิงเจเหวียนและหลินเฟยหยางหากแต่อายุของพวกมันนั้นมากกว่าหลิงเจียวิวินกับหลินเฟยหยางเกินเท่าตัวเพราะแต่ละคนล้วนมีอายุเกือบ200ปีแล้ว ต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์เริ่มเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการออกผลแล้ว เจียงหลานมองไปยังต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ก็พบว่าดอกตูม2ดอกบนต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์นั้นเริ่มเบ่งบานเป็นดอกไม้สีเลือดเข้มแต่ละดอกมี9กลีบและทอแสงสีแดงฉานอมม่วงออกมาเรืองๆและหากสังเกตให้ดีจะพบว่า รอบๆดอกไม้สีแดงเลือด9กลีบทั้งสองดอกของต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์นั้นบริเวณฐานรองดอกของมันเริ่มโป่งพองขึ้นมาสีเลือดบริเวณนี้ยังข้นคลากรอบๆยังปรากฏหมอกโลหิตม้วนนวลไม่หยุด จากนั้นไม่นานนักก็มียอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดนับ10คนตายตกในบรรดายอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่หลงเหลืออยู่300กว่าคนไม่ขาดผู้ที่เข้าใจความลึกซึ้ง3ประการถึงขั้นตอนความสำเร็จเบื้องต้นและเริ่มเข้าใจความลึกซึ้งประการที่4ได้บางส่วนตัวตนเหล่านี้ย่อมเข่นฆ่าผู้ที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎแค่3ประการได้อย่างไม่ยากเย็น วูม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  หลังจากที่โลหิตและดวงจิตของยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่เพิ่งตายตกถูกต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ดูดกลืนเข้าไปดอกไม้สีเลือดอันมี9กลีบทั้งสองดอกก็เริ่มบังเกิดความเปลี่ยนแปลงไปในฉับพลันบริเวณฐานรองดอกที่เริ่มบวมพองเป็นทรงกลมนั่นมันขยายใหญ่ขึ้นอย่างมากในพริบตา เปรี้ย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  หลังจากที่ทรงกลมดังกล่าวขยายตัวใหญ่ขึ้นไม่ว่าจะด้านนอกด้านในล้วนปรากฏอัศนีสีเลือดแลบลั่นปราบปราบประหนึ่งอสรพิษโลหิตตัวน้อยกำลังเลื้อยลดมุดเข้ามุดออก ในที่สุดก็มาถึงจุดนี้ เมื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวบนดอกไม้สีเลือดเก้ากลีบของต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์สองตาเจียงหลานก็เปล่งแสงสว่างเจิดจ้ามันเร่งยกมือขึ้นมาขยับทำสัญลักษณ์อีกครั้งและสัญลักษณ์มือครานี้ของมันยังสลับซับซ้อนเป็นที่สุด ยังขยับเร็วรี่จนเห็นเป็นภาพมายาพันมือ หลังเจียงหลานลงมือกระทำบางอย่างรอบๆเกาะกลางน้ำอันมีต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ตั้งตระหง่านอยู่ก็ปรากฏม่านพลังโปร่งแสงขนาดใหญ่ผุดขึ้นจากความว่างเปล่ามาครอบคลุมทั้งเกาะเอาไว้ทันที ซูวว ห่างออกไปไกลๆมียอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดคนหนึ่งที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎ3ประการถูกฆ่าตายจากนั้นโลหิตและดวงจิตของมันก็พุ่งมายังต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์เหมือนคนที่ตายคนอื่น อย่างไรก็ตามก่อนที่โลหิตและดวงจิตของมันจะทันได้เข้าใกล้ต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ก็ถูกม่านพลังโปร่งแสงที่ห่อหุ้มต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์รวมทั้งเกาะกลางน้ำปิดกั้นเอาไว้ ด้านต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์เองก็ยังเปล่งพลังดูดรั้งออกไปไม่หุดหมายดูดกลืนดวงจิตและโลหิตของผู้ตายมาให้จงได้อนิจจาม่านพลังโปร่งแสงกลับปิดกั้นเอาไว้อย่างแน่นหนาไม่ปล่อยให้ดวงจิตและโลหิตของผู้ตายเข้ามาได้เลย และทันใดนั้นเอง เสียงผ่านพลังของหลิงเจเวียหวินพลันส่งตรงมาถึงหูต้วนหลิงเทียน ลือกันว่าหลังตัวอ่อนของผลเทพสังเวยสวรรค์ปรากฏขึ้นมาแล้ว หากยับยั้งดวงจิตและโลหิตของยอดเซียนยอมตะขั้นสูงสุดที่เป็นเครื่องสังเวยเอาไว้ก่อนรอให้พวกมันสะสมมากๆแล้วปล่อยให้ตัวอ่อนผลเทพสังเวยสวรรค์ดูดซาบในคราวเดียวจะเพิ่มโอกาสให้ผลเทพสังเวยสวรรค์ปรากฏมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามวิธีการนี้ยังไม่มีผู้ใดออกมายืนยัน แต่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีผู้ทดลองกระทำดูแล้วและพบว่ามันได้ผลจริงๆทว่าหากมันไม่ได้เผยแพร่ออกมาสู่สาธารณะก็คงไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าวิธีนี้ได้ผล ในสายตาข้าหากไม่ใช่เจียงหลานมันรู้ดีว่าวิธีนี้ได้ผล มันก็แค่พยายามลองกระทำดูเท่านั้นเผื่อจะสามารถเพิ่มโอกาสเกิดผลของต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ได้จริงๆเพราะการทดลองกระทำดังกล่าวก็ไม่ได้มีผลเสียอะไร หากได้ก็ดีไปหากไม่ได้มันก็ไม่ส่งผลกระทบต่อภาพรวมหลิงเจียวิวินอธิบายด้วยเสียงผ่านพลัง ถึงแม้หลิงเจวิวินจะสังเกตเห็นการลงมือของเจียงหลานแต่มันก็ไม่แน่ใจว่าเจียงหลานมั่นใจในเรื่องนี้จริงๆหรือแค่ทดลองดูเท่านั้นจึงไม่อาจยืนยันให้ต้วนหลิงเทียนรู้ชัดได้ แบบนี้นี่เอง ต้วนหลิงเทียนก็สังเกตเห็นความเคลื่อนไหวดังกล่าวของเจียงหลานเช่นกันทำให้เขาสับสนงุนงงไม่น้อยด้วยไม่เข้าใจว่าฉนังเจียงหลานถึงกันไม่ให้ต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ดูดซับดวงจิตและโลหิตของผู้ตาย พอมาได้ยินคำอธิบายของหลิงเจเวียหวินเขาก็เข้าใจเรื่องราวได้ทันที ที่แท้เจียงหลานทำเพื่อไม่ให้ต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ดูดซาบโลหิตและดวงจิตของผู้ตายทีละคนคนสืบไป แต่คิดสะสมไว้มากๆแล้วให้ต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ดูดซาบทีเดียว ตัวอ่อนผลเทพสังเวยสวรรค์ที่เจ้าพูดถึงก็คือไอที่โป่งๆอยู่บริเวณฐานรองดอกสีเลือดเก้ากลีบสองดอกนั่นน่ะเหรอ ต้วนหลิงเทียนส่งเสียงผ่านพลังไปถามอีกรอบ เขาเองก็สังเกตเห็นดอกเก้ากลีบสีเลือดทั้งสองดอกที่เบ่งบานอยู่บนต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์มาสักพักแล้วและยังเห็นอีกด้วยว่าใต้ดอกมันบวมๆพองๆคล้ายมีวัตถุทรงกลมกำลังเติบโตแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ไม่ผิดหลิงเจเหวียหวินก็ส่งเสียงผ่านพลังตอบกลับมาเร็วไวเมื่อตัวอ่อนผลเทพสังเวยสวรรค์ปรากฏตัวขึ้นแล้วแบบนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าต้นไม้เทพสังสวนสวรรค์ดำเนินการมาถึงขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่ผลเทพสวรรค์จะปรากฏ ตัวอ่อนนั่นหากเติบโตสำเร็จก็จะกลายเป็นผลเทพสังเวยสวรรค์หากไม่ก็ล้มเหลว ตอนนี้เจียงหลานนั่นสมควรคิดสะสมดวงจิตและโลหิตของยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่เหลือทั้งหมดและปล่อยให้ต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ดูดซาบไปหล่อเลี้ยงตัวอ่อนผลเทพสังเวยสวรรค์ในคราวเดียว เพื่อให้มันเติบโตกลายเป็นผลเทพสังเวยสวรรค์หลิงเจเหวียหวินกล่าวสืบต่อ ต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้ลอบหันไปมองต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ทันที จึงเห็นว่าม่านพลังที่กางกั้นรอบเกาะกลางน้ำนั่นปิดกั้นดวงจิตและโลหิตของยอดเซียนอมตะที่ตายเอาไว้แข็งขันด้านต้นไม้เทพสังสวนสวรรค์ก็แผ่พลังดูดซับออกมาไม่หยุดหมายดูดกลืนสารอาหารให้จงได้ด้วยกระบวนการดังกล่าวทำให้ดวงจิตและโลหิตของผู้ตายแนบติดไปกับม่านพลัง เห็นได้ไม่ยากเลยว่าหากม่านพลังโปร่งแสงนั่นหายไปดวงจิตทั้งโลหิตต้องพุ่งละลิ้วเข้าหาต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์แน่นอน และตอนนี้ขอบม่านพลังดังกล่าวก็มีดวงจิตและโลหิตของยอดเซียนอมตะไปแนบชิดอยู่3คนแล้ว ในระหว่างที่ต้นหลิงเทียนคุยกับหลิงเจเหวียนก็มียอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดตกตายไปอีก2คน โลหิตและดวงจิตของพวกมันที่ถูกพลังดูดซาบของต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ก็เลยไปแนบชิดกับม่านพลังดั่งที่เห็น หืม ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนพลันพบว่ามียอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดคนหนึ่งพุ่งเข่นข้ามาทางเขา ในที่สุดก็มีคู่ต่อสู้คนใหม่มาเสียทีหลังจากว่างอยู่นาน ขณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็นหลิงเจเหวียนหรือหลินเฟยหยางก็เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้คนใหม่ทั้งสิ้น เป็นเจียงหลานตั้งใจทำแบบนี้ หลังตัวอ่อนของผลเทพสังเวยสวรรค์ปรากฏขึ้นเจียงหลันก็รีบร้อนอยากให้เซียนตะตั้นกำเนิดขั้นสูงสุดตกตายเร็วไวเช่นนั้นจึงเร่งประสิทธิภาพค่ายกลทำให้ต้วนหลิงเทียนหลิงเจเหวียหวินและหลินเฟยหยางพบผ่านคู่ต่อสู้คนใหม่ทันที ขณะเดียวกันเหล่ายอดเซียนยอมตะขั้นสูงสุดที่เพิ่งเข็นฆ่าคู่ต่อสู้ได้ก็ไม่ทันได้พักหายใจอะไรคู่ต่อสู้คนใหม่ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าแล้ว แต่เป็นธรรมดาว่าในขณะที่เร่งประสิทธิภาพค่ายกลให้จัดหาคู่ต่อสู้เร็วๆนั้นเจียงหลานก็ยังคอยควบคุมดูแลหลิงเจเหวียหวินกับหลินเฟยหยางเป็นพิเศษทั้งคู่ล้วนแล้วแต่พบเจอคู่มือที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎ3ประการทั้งสิ้นไม่พบเจอผู้ที่เข้าใจความลึกซึ้งประการที่4เล็กน้อยเลย เหตุที่ทำแบบนี้เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุผิดพลาดจนต้องเสียหลิงเจียวิวินกับหลินเฟยหยางไป เดิมทีตอนที่มันไปชักชวนผู้คนมาเป็นเครื่องสังเวยมันก็คำนวณไว้แล้วว่าตัวอ่อนของผลเทพสังเวยสวรรค์สมควรปรากฏขึ้นในขณะที่เหลือยอดเซียนอมตะราวๆ100กว่าคนและมันคิดจะจัดการควบคุมค่ายกลช่วงสุดท้ายก่อนผลเทพสังเวยสวรรค์ปรากฏด้วยตัวเองเพื่อหาค่าทาส อาศัยค่ายกลที่มันจัดตั้งไว้เมื่อชาติที่แล้วเมื่อมันสอดมือเข้าแทรกแซงมันย่อมกำหนดได้ว่าจะให้ผู้ใดรอดชีวิตและตอนนี้มันก็เลือกหลิงเจเหวียหวินกับหลินเฟยหยางส่วนยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดคนอื่นๆก็ปล่อยให้ตกตายส่งดวงจิตและโลหิตไปกองรวมกันที่ขอบม่านพลังรอเวลาปลดปล่อยให้ต้นไม้เทพสังสวนสวรรค์ดูดซาบในคราวเดียวเพื่อเพิ่มโอกาสเกิดผลเทพสังเวยสวรรค์ ซูมฟิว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  คู่ต่อสู้ของต้วนหลิงเทียนรอบนี้เป็นผู้ที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งลม3ประการ อีกทั้งยังเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแหล่งลมประการที่4อีกเล็กน้อยลักษณะเป็นชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีเขียว ชายวัยกลางคนดังกล่าวสีหน้าเย็นชาเหลือเกินเห็นหน้าต้วนหลิงเทียนไม่ทันไร ทั่วร่างก็ปะทุพลังเกรี้ยวกราดสร้างคมมีดวายุนับร้อยพันซัดเข้าใส่ต้วนหลิงเทียนดั่งหาพิรุณกระหน่ำตาย สองตาชายวัยกลางคนมองต้วนหลิงเทียนรานาราวกับกำลังมองคนตายหลังซัดหาพลังคมมีดวายุไปแล้วมันก็สึกกระบี่สามฉือในมือพุ่งร่างเข็นฆ่าสังหารเข้ามาหมายลงมือซ้ำให้ต้วนหลิงเทียนตกตายคาที่ตัวกระบี่ของมันปรากฏพลังสีเขียวรุนแรงฉาบเคลือบจากกลิ่นอายพลังเห็นชัดว่ามันผสานความลึกซึ้งของกฎแห่งลมเอาไว้สองประการ ซูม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  เสียงคนกระบี่พุ่งทะลวงอากาศแหลมเสียดหูนัก ซัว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  นอกจากเสียงคนกระบี่แหวกอากาศแล้วยังมีเสียงคมมีดวายุนับร้อยพันที่เข็นฆ่านำมาบังเกิดเป็นท่วงทำนองสังหารอันน่าพรั่นพรึงประการหนึ่ง ผู้ที่เข้าใจกฎแหล่งลมนั้นล้วนแล้วแต่เชี่ยวชาญเรื่องการโจมตีและมีความเร็วในการลงมือสูงผิดกับผู้เข้าใจกฎแห่งดินลิบลับ หากเลือกได้หลักก็ต้วนหลิงเทียนขอปะทะกับชายวัยกลางคนนี้ที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งลมสามประการถึงขั้นตอนนอความสำเร็จเบื้องต้นกับอีกประการที่เข้าใจเล็กน้อย ดีกว่าต้องเจอกับคนที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งดินแค่3ประการแต่ดันเข้าใจความลึกซึ้งพื้นที่โน้มถ่วงกับสั่นสะเทือน เพราะเขาชอบการลงมือเข่นฆ่ากันตรงๆแบบนี้มากกว่า สำหรับคนที่ใช้กฎแห่งดินนั่นการลงมือของมันเน้นหนักไปเรื่องการกักขังทั้งใช้พลังค่อยๆเคี่ยวกรำทำลายเขาจากทุกทิศทางแม้จะไม่อาจทำอันตรายให้เขาได้มากนัก แต่มันทำให้เขารู้สึกอึดอัดและรำคาญเป็นอย่างมาก แม้คู่ต่อสู้เบื้องหน้าจะแข็งแกร่งและทรงพลังกว่าแต่รูปแบบการโจมตีก็คือการเข่นฆ่ากันซึ่งหน้าไม่ซับซ้อนลีลาอันใด มาได้ดี เห็นอีกฝ่ายไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ป้อนกระบวนท่าสังหารจนทะยานเข้ามาเข่นฆ่าตรงๆต้วนหลิงเทียนที่เตรียมพร้อมไว้แต่แรกทั่วร่างปรากฏพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดก็ปะทุลุกโชนขึ้น จากนั้นก็เริ่มผสานเข้ากับธาตุไฟจนคนคล้ายคนจมอยู่ในกองเพลิง ฟู่มม ต้นหลิงเทียนพุ่งร่างสวนเข้าชายวัยกลางคนปานลูกไฟทุกที่ทางที่ผ่านห้วงอากาศปานจะถูกเผาไม่ส่งกลิ่นร้อนระอุเงาเปลวเพลิงที่ทิ้งไว้ด้านหลังก็งดงามปานหางหงไฟ หึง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  ทันใดนั้นเองท่ามกลางเปลวเพลิงที่ลุกโชนรอบกาย บังเกิดมวลพลังขุมหนึ่งพวยพุ่งพุ่งออกมาส่งเสียงหึงหึง หากสังเกตให้ดีจะพบว่าทั่วร่างต้นหลิงเทียนที่ลุกโชนไปด้วยเพลิงไฟนั้นในมือกลับถือไว้ด้วยแหวนวงหนึ่งและแหวนวงนั้นยิ่งมาก็ยิ่งเปล่งกลิ่นอายพลังอันน่าครั่นคร้าม ยังพบว่าตัวแหวนลุกโชนไปด้วยเพลิงสีแดงฟ้าและเพลิงพลังสีแดงฟ้าดังกล่าวอันเป็นต้นตอเสียงหึงหึงนั้นก็เริ่มควบรวมก่อเกิดเป็นกระบี่พลังเพลิงแดงฟ้าและดูงดงามอย่างประหลาด เผชิญหน้ากับคมมีดวายุที่โถมเข้ามาดั่งหาพิรุณพร้อมด้วยกระบี่ที่เสือกทะลวงแทงเข้ามาฉับไว้น่ากลัวต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้แลดูหวั่นเกรงอันใด ในเมื่อเขาฆ่ายอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งดิน3ประการได้อย่างง่ายดายไหนเลยยังต้องกลัวผู้ที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งลม3ประการด้วย ถึงยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดคนนี้จะเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งลม3ประการถึงขั้นตอนความสำเร็จเบื้องต้นและเข้าใจประการที่4บ้างแล้วแต่นั่นก็แค่เล็กน้อยเท่านั้น ในแง่พลังความแข็งแกร่งหากมันไปเจอกับผู้ที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎแค่3ประการมันคงเข่นฆ่าได้ไม่ยาก แต่คิดจะฆ่าเขาอาศัยพลังเท่านี้ยังไม่พอ ดังนั้นฉากเรื่องราวเบื้องหน้าก็ไม่ได้ทำให้ต้วนหลิงเทียนแปลกใจแม้แต่น้อย กระบี่พลังเพลิงฟ้าแดงที่เขาปลดปล่อยออกไปไม่เพียงทะลวงฝ่าหาคมมีดวายุได้อย่างง่ายดายกระทั่งยังพุ่งเข่นฆ่าสังหารไปสืบต่อด้วยสภาวะพลังไม่ถดถอย และกระบี่พลังเพลิงฟ้าแดงอันเกิดจากการควบรวมพลังสองขั้วที่แตกต่างนั้นก็ทำลายกระบวนท่าเสือกแทงของอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายแรกก็ทำลายพลังที่ฉาบเคลือบกระบี่สามชือของอีกฝ่ายก่อนจากนั้นเมื่ออีกฝ่ายถูกพลังสะท้อนจนผงะถอยกระบี่พลังเพลิงฟ้าแดงก็พุ่งทะลวงลำคอจบชีวิตอีกฝ่ายไปได้อย่างเรื่องราว เป็นอย่างที่ข้าคิดไว้ไม่มีผิดถึงแม้ต้วนหลิงเทียนนั่นมันจะเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งไฟแค่2ประการ แต่ด้วยอุปกรณ์อมตะจอมราชัน2ชิ้นที่รวมผสานกัน ทำให้กระทั่งหลิงเจเวียหวินและหลินเฟยหยางก็มิใช่คู่มือของมัน ห่างออกไปไม่ไกลมากนักเจียงหลานที่เห็นต้วนหลิงเทียนเคียนเทียนคาดเนียดขั้นสูงสุดที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งลมถึงขั้นตอนความสำเร็จเบื้องต้น3ประการกับประการที่4อีกเล็กน้อยก็ไม่ได้แปลกใจอะไร ยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่เพิ่งตกตายคามือต้วนหลิงเทียนไป หากเทียบกับหินเฟยหยางแล้วไม่ได้อ่อนแอกว่ากันแม้แต่น้อยแต่หากเทียบกับหลิงเจเวียหวินก็อ่อนด้อยกว่าอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามหากเป็นหลิงเจเวียหวินที่ต้องเจอกับชายวัยกลางคนเมื่อครู่แม้จะเอาชนะได้แต่น่ากลัวต้องต่อสู้กันนาน2 วัน 3 คืนไม่มีทางที่จะฆ่าอีกฝ่ายได้ง่ายดายเหมือนที่ต้วนหลิงเทียนกระทำจากนั้นหลิงเจียวิวินกับหลินเฟยหยางก็ฆ่ายอดเซียนอมแต่คนใหม่ที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่ยากเย็น อย่างไรก็ตามทั้งคู่เพิ่งฆ่าคนได้ไม่ทันไรศัตรูคนใหม่ก็ปรากฏตัวออกมาทันทีไม่มีเวลาให้พักหายใจแม้แต่น้อย เนื่องจากตอนนี้เจียงหลานร้อนใจอยากสะสมดวงจิตและเลือดเนื้อของยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่เหลือให้ได้เร็วๆมันจะได้รีบปล่อยให้ต้นไม้เทพสังสวนสวรรค์ดูดซาบจากนั้นก็ลุ้นว่าผลเทพสังเวยสวรรค์จะปรากฏขึ้นหรือไม่ ด้านต้วนหลิงเทียนก็พบเจอคู่ต่อสู้คนใหม่เร็วไว แน่นอนว่าเขาก็สามารถฆ่าอีกฝ่ายได้ในเวลาอันสั้นและก็พบเจอคนใหม่อีกครั้ง ผ่านไปไม่ทันไรยอดเซียนตะขั้นสูงสุด300คนในโถงถ้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลก็ลดลงจนเหลือไม่ถึง100คน สู้มมม แหวนก้าววิญญาณหยินหยางของต้วนหลิงเทียนสำแดงพลัง ควบสร้างกระบี่เพลิงพลังฟ้าแดงฉับไวจากนั้นกระบี่พลังเพลิงฟ้าก็พุ่งไปเข่นฆ่าสังหารยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งทองสามประการได้ในกระบี่เดียว หืม อย่างไรก็ตามหลังจากเขาฆ่ายอดเซียนอมตะคนดังกล่าวได้แล้วต้วนหลิงเทียนพบว่าดวงจิตกับโลหิตของมันที่พุ่งไปแนบติดกับม่านพลังโปร่งแสงเพราะถูกพลังดูรั้งของต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์นั้นกลับทำให้ม่านพลังเริ่มสั่นสะเทือนและบังเกิดระลอกคลื่นณจุดที่แนบติดเป็นวงกำจาออกไปไม่หยุด ดูเหมือนว่าม่านพลังดังกล่าวจะไม่อาจต้านทานพลังดูดซาบของต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ได้อีกนานนัก พริบตาต่อมาเมื่อมีโลหิตและดวงจิตของยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่เพิ่งตกตายพุ่งมาแนบม่านพลังสืบต่อม่านพลังก็เริ่มสั่นไหวกระเพื่อมไปอย่างรุนแรงประหนึ่งจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ เฮ้ดูเหมือนม่านพลังนั่นจะปิดกั้นดวงจิตกับเลือดของคนที่ตายได้อีกไม่นานแล้วหรือพูดอีกอย่างม่านพลังของมันท่าทางจะต้านทานพลังดูดรั้งของต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ไม่ไหว ต้วนหลิงเทียนส่งเสียงผ่านพลังไปบอกหลิงเจียวิวินในสิ่งที่เขาค้นพบทันที หลิงเจเวียหวินพอได้ฟังก็ลอบสังเกตเรื่องราวอยู่ครู่หนึ่งค่อยส่งเสียงตอบกลับผ่านพลังอย่างเห็นด้วยจริงด้วยท่าทางมันคงทนได้อีกไม่นาน และดูถ้าหากมีดวงจิตกับโลหิตของยอดเซียนอมแต่ขั้นสูงสุดอีกไม่กี่สิบคนม่านพลังโปร่งแสงนี่สมควรพังทลายลงเพราะทนพลังดูดซาบของต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ไม่ไหวหลิงเจเวียหวินกล่าวถึงจุดนี้สองตาก็ลุกวาวทอแสงจ้าถึงตอนนั้นก่อนที่ผลเทพสังเวยสวรรค์จะปรากฏเจียงหลานน่าจะลงมือเข่นฆ่าคนที่เหลือด้วยตัวเอง เพราะมันเองก็คงกลัวมีใครช่วงชิงผลเทพสังเวยสวรรค์ของมัน ตอนนี้พวกเราเฝ้าจับตาดูม่านพลังนั่นให้ดี หากมันพังลงเมื่อไหร่พวกเราต้องระวังให้มากหลิงเจเวียหวินกล่าวจบก็ไม่ลืมเตือนต้วนหลิงเทียนด้วยน้ำเสียงจริงจัง เข้าใจแล้ว ต้วนหลิงเทียนก็พยักหน้าส่งเสียผ่านพลังตอบกลับ ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกับหลิงเจเวียหวินลอบหารือกันเจียงหลานเองก็ตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเช่นกันดูเหมือนข้ายังประเมินพลังดูดซาบของต้นไม้เทพสังเวยสวรรค์ต่ำเกินไป มันช่างกระหายโลหิตและดวงจิตนัก เมื่อม่านพลังนี้พังทลาย ดวงจิตกับโลหิตที่สะสมไว้ไม่พ้นต้องกรูกันเข้าไปยังตัวอ่อนผลเทพสังเวยสวรรค์ทันทีแน่ถึงตอนนั้นเกรงว่ายังจะเหลือคนที่รอดตายอยู่อีกไม่น้อย คิดถึงจุดนี้เจียงหลานก็กวาดตามองไปยังต้วนหลิงเทียนกับคนอื่นๆที่ยังรอดชีวิตด้วยจิตสังหารอันน่าเกรงขาม